วันนี้อิมจะพาทุกคนมาดูกระเป๋าที่อิมคัดมาแล้วว่าดีจริง ๆ ที่ Zoom Camera จะมีอะไรบ้างมาดูกัน แบรนด์ที่อิมเลือกมาก็คือ PGYTECH นั่นเองค่ะ ที่อยู่กับอิมเนี่ยก็คือ One Go Light Backpack สี Matte Black ขนาด 22 ลิตร ใบนี้เนี่ยสายเท่สายลุยชอบแน่นอนค่ะ
ข้างในของเขาเนี่ยจุของได้เยอะมากๆ มีแผ่นกั้นจัดระเบียบมาให้ จะใส่กล้อง Sony FX3 หรือว่าเลนส์ตัวเนี้ยก็ทำได้หมดเลยนะ หรือถ้าใครที่เป็นสายเดินทางอยาก carry on ก็ต้องจัดตัวนี้เลย Roller Camera Backpack จริงๆ แล้วเนี่ยใน PGYTECH อ่ะเขายังมีกระเป๋ารุ่นอื่นอีกเยอะ แล้วก็ยังมีproduct ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะ ถ้าใครที่สนใจตัวไหนอยากจะลองเล่นลองจับเนี่ยมาลองของจริงกันได้ที่ Zoom Camera เถอะค่ะ เพราะว่ามาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เขามีทั้งกล้องเลนส์แล้วก็gadget ต่างๆ คือมีมาครบ พร้อมกับพนักงานคอยให้คำตอบอยู่ตลอดเลย แล้วที่สำคัญคือเขามีประกันนานจัดเต็มถึง 3 ปี และยังมีส่วนลดพร้อมโปรโมชั่นอีกมากมายเลยด้วย มาที่ Zoom Camera บอกเลยว่าจบครบแน่นอนค่ะ